อ้าวเปิดมีพวกปลาดุกกันบอก
หืม
สองตัวนี่บอก
เอาไปยัง
อืม
น้องอย่าไปอ๋อ
ซับซับเป็นชิ้นเลยล่ะ
เจ้า
โอ้ยโอ้ยละ
โลตัวใดครับป้านี่
แปดสิบครับ
โลแปดสิบ
น้องสองตัว ตัว
โอ้ดีดี
นี่ดีกว่าก้าคือดีนี่
อืม
มีแล้ว
ผมพอมีแล้ว
มีไงเห็นพ่อว่ามาลอก
กล้าลืมเนี่ยล่ะ ลืมออกป่าไปคนอื่นเนี่ยล่ะ เออ
สี่สิบบาทเจ้า
ยาย เข้าเนื้อเลยเนาะยายเนาะวันนี้เนาะ
เนี่ยเลย
เออเออ ยุงแต่อ่ะ
ห้าสิบบาท
ตะกี้ห้าสิบห้า ตอนนี้ห้าสิบ
ยายมาโจ๊ก
ยุงละ วัตถุดิบ อ๊อกปลากับซูชิ วันนี้นะ